สวัสดีครับ ทุกท่านครับ โลกของเด็กวันนี้ใบใหญ่มาก อยู่ในเจ้าเครื่องเล็กๆเครื่องนี้นะครับ และเป็นโลกที่มีข้อมูลทุกรูปแบบ ทั้งข้อมูลที่เป็นบันเทิง ความรู้ที่ตื่นเต้น เร้าใจ แล้วก็หลายข้อมูลมีความน่ากลัวอยู่ในนี้ด้วย และเด็กของเราก็ชอบที่จะอยู่ในโลกนี้นะครับ จนผู้ใหญ่ของเราเริ่มที่จะมีความกังวลนะครับว่าเด็กของเราได้รับรู้ได้สัมผัส กับข้อมูลที่ถูกต้องไม่ถูกต้อง ข้อมูลที่มีความสุ่มเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เด็กใช้เวลาอยู่ในโลกนี้นานเกินไปหรือเปล่า โลกที่สามคือโลกที่ นอกเหนือจากบ้าน และนอกเหนือจากโรงเรียนของเด็กนะครับ โลกที่สามมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นในปัจจุบัน โดยเฉพาะตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมา โลกที่สามของเด็ก มีทั้งพื้นที่ออนไลน์และพื้นที่ออฟไลน์ เด็กปัจจุบันเป็นเด็กที่เกิดขึ้นมาแบบสองโลกนะครับ เขาจะวิ่งกลับไปกลับมาระหว่างโลกออนไลน์และโลกออฟไลน์ โดยเฉพาะ ตั้งแต่เหตุการณ์โควิดที่วิ่งกระทบสังคมไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา โลกออฟไลน์ที่เป็นพื้นที่เรียนรู้ของเด็กหลายพื้นที่ถูกปิดตัวลง หรือถึงแม้จะไม่ถูกปิดตัว ก็เข้าถึงได้ยากมากขึ้นผู้ปกครองมีความเป็นห่วงกังวลมากขึ้น และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เด็กจำนวนไม่น้อย จะต้องถูกผลักเข้าไปเรียนรู้และใช้ชีวิตอยู่ในโลกออนไลน์ เมื่อปีที่แล้วผมได้มีโอกาสไป จัดเวิร์กช็อปนะครับกับเด็กกลุ่มหนึ่ง เป็นเวิร์กช็อปที่จะศึกษาเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ของเขา แล้วก็ไปศึกษาด้วยนะครับว่าเขาจะสะท้อนความคิดเห็นในการที่จะลดเวลาการอยู่ในโลกออนไลน์ หรือว่าการใช้เวลาจ้องโทรศัพท์มือถือ ซึ่งเราเรียกว่า screen time เนี่ยลงได้อย่างไร แล้วก็อยากจะดูความคิดของเขาด้วยว่าเขาจะสามารถพัฒนาโลกออฟไลน์ให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ของเขาได้ เป็นพื้นที่ใหม่ๆได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับ ซึ่งเด็กที่มาร่วมเวิร์กช็อปนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเด็กประถมแล้วก็เด็กมัธยมนะครับ เป็นเด็กที่มีความสามารถแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์เยอะมาก เขาสะท้อนออกมานะครับว่า ถ้าเกิดในบริเวณใกล้ๆบ้านของเขาเนี่ยมีพื้นที่เล่น มีสนามเล่น มีอุปกรณ์การเล่นที่อยู่ใกล้ๆบ้าน แล้วก็เขาสามารถที่จะเล่นกับเพื่อนๆของเขาได้ เขาก็ไม่อยากเล่นหรอกครับโทรศัพท์มือถือ นะครับ แล้วเขาก็ยังระดมความคิดเห็นในการพัฒนาพื้นที่ออฟไลน์หลายพื้นที่เพื่อที่จะให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ใหม่ๆของเขาได้อย่างน่าสนใจมากนะครับ แต่พอถามว่าตอนนี้อยากได้อะไรมากที่สุด เขาบอกว่าสิ่งที่อยากได้มากที่สุดตอนนี้คือตังค์เติมเน็ต นี่คือความผูกพันระหว่างเด็กกับการสื่อสารในโลกออนไลน์นะสื่อโซเชียลมีเดียทั้งหลาย ในการสำรวจข้อมูลการใช้สื่อออนไลน์ในโครงการยุวชนนิเวศของประชากร Generation Z Alpha ซึ่งทำเสร็จไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ โครงการนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณสสสที่ให้การสนับสนุนตลอด โครงการ เราศึกษาการใช้พื้นที่บนโลกออนไลน์ของเด็ก Generation Z Alpha ในประเทศไทย ซึ่งเด็กของเราไม่ว่าจะอยู่ในชนบทหรืออยู่ในเมือง อยู่ในฐานะที่ยากจนหรือร่ำรวย ในวันนี้เนี่ยแทบทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกออนไลน์ เข้าถึงโลกออนไลน์ อย่างน้อย เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเด็กที่เข้าถึงโลกออนไลน์ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือใช้ แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ที่พาเขาเข้าไปในโลกออนไลน์เนี่ยมันไม่มีไม่ใช่แค่โทรศัพท์มือถือนะครับ มีสื่ออื่นด้วย เขาเข้าโลกออนไลน์ผ่านแท็บเล็ตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่าน เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เด็กสามารถเข้าโลกออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือได้ เกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จริงๆแล้วประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แล้วในจำนวนนี้เนี่ยนะครับ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าโทรศัพท์มือถือเป็นของเขาเอง หมายความว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องระมัดระวังนะครับว่า เด็กกำลังที่จะมีความอิสระในการเข้าถึงสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเวลาไหน ไม่ว่าจะระยะเวลาเท่าไหร่ ได้มากขึ้น และนอกจากนี้นะครับ ด้วยความที่เขามีทักษะ เขามีความรู้ในการใช้สื่อเหล่านี้ได้ค่อนข้างจะคล่องแคล่ว และอาจจะคล่องแคล่วมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป เขาอาจจะสามารถสร้าง Account สร้างหลุม สร้างห้องเฉพาะที่จะทำให้การติดตามกำกับดูแล การใช้สื่อออนไลน์ของเด็กได้ยากมากขึ้น อันนี้เป็นข้อสังเกตซึ่งทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะต้องมีความระมัดระวัง เราพบว่ามันมีความเสี่ยงในสามมิตินะครับ มิติแรกคือครอบครัวหรือว่าในบ้านเนี่ยมีกฎกติกาในการใช้โทรศัพท์มือถือ หรือว่าการเข้าถึงโลกออนไลน์เนี่ย ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน เรื่องที่สองคือระยะเวลาที่เด็กเข้าไปใช้โลกออนไลน์ นานแค่ไหนอยู่ในระยะเวลาที่ปลอดภัยหรือเปล่า และเรื่องที่สามก็คือสื่อที่เด็กเข้าถึงนั้นมีเนื้อหาสุ่มเสี่ยง ในด้านต่างๆหรือไม่ เป็นที่น่าตกใจนะครับ เราพบว่าเด็กของเราวันนี้เนี่ยประมาณ สี่สิบสี่ถึงหกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีมิติความเสี่ยงแบบซ้ำซ้อน คือหมายความว่ามีมิติความเสี่ยงมากกว่าหนึ่งด้านมากขึ้นไป และนอกจากนี้นะครับ เด็ก เจ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ประสบกับมิติความเสี่ยงครบทั้งสามด้าน คือทั้งเรื่องกติกา เนื้อหา และระยะเวลา ทุกท่านครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ในขณะที่ผลเสีย หรือว่าผลกระทบที่ไม่ดีเกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียแล้วก็โลกออนไลน์รวมทั้งโทรศัพท์มือถือของเด็กเนี่ยเป็นที่กังวลของคนในสังคม แต่จนถึงวันนี้เรายังไม่มีหน่วยงานใดนะครับที่จะออก guideline หรือว่าแนวปฏิบัติให้กับครอบครัวให้กับพ่อแม่ให้กับผู้ปกครอง หรือแม้กระทั่งให้กับครูว่าเด็กในวัยไหนควรจะสัมผัสกับโลกออนไลน์ในระยะเวลานานแค่ไหนในแต่ละช่วงวัย สามารถเข้าถึงเนื้อหาอย่างไรที่ปลอดภัยกับเด็กได้ วันนี้เราไม่มี guideline นั้น แม้นว่าเราจะมีข้อมูลงานวิจัย ข้อสรุปจากงานวิจัย หลายชิ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับว่างานวิจัยที่มีการระบุชัดเจนว่าถ้าเป็นเด็กเล็กแล้วเนี่ย ไม่ควรที่จะสัมผัสกับจอใสหรือว่าการเข้าอยู่ในโลกออนไลน์ นานกว่าวันละหนึ่งชั่วโมง ถ้าหากนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนั้นก็จะมีผลต่อพัฒนาการทางจิตใจ พัฒนาการทางด้านร่างกาย รวมไปจนถึงโอกาสในการที่จะเกิดโรคเมื่อเขาเข้าสู่ในวัยผู้ใหญ่ เหล่านี้เป็นข้อมูลที่น่าตกใจนะครับ นอกจากนี้เรายังไม่รวมถึงข่าวต่างๆที่ปรากฏอยู่ในสื่อเป็นประจำ เราได้ยินตลอดเวลา เป็นข่าวที่น่าสลดใจ ข่าวที่น่าเสียใจ เกี่ยวกับการที่เด็กตกเป็นเหยื่อของการสื่อสารในโลกออนไลน์ แต่เรายังไม่มี guideline ไม่มีมาตรการใดๆ ทุกท่านครับ ถ้าหากจะให้ผมโทษ โลกออนไลน์หรือสื่อโซเชียลมีเดียหรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือว่าเป็นผู้ร้าย ผมก็คิดว่า อาจจะไม่แฟร์นักนะครับ เพราะว่า ในโลกออนไลน์เองนั้นมีข้อมูลจำนวนมากที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนต่อการพัฒนาสติปัญญาของเด็ก เป็นคลังข้อมูลสำคัญที่ ที่ผู้ปกครองหรือว่าใครก็ตามสามารถที่จะใช้เพื่อการเรียนรู้ของเด็กได้ ผมไม่อยากที่จะให้ ที่บ้านหรือพ่อแม่ผู้ปกครอง โยนภาระการเข้าถึงการอบรมการใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าโซเชียลมีเดียไปให้กับครูหรือไปให้กับโรงเรียน เพราะจริงๆแล้วเด็กเนี่ยนะครับใช้เวลาอยู่ที่โรงเรียนและกับครูเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งในห้าของสัปดาห์ด้วยซ้ำไป ดังนั้นเวลาส่วนใหญ่ที่อยู่คืออยู่กับเด็ก อยู่กับผู้ปกครองอยู่กับที่บ้าน มีครอบครัวหนึ่งนะครับที่ผมได้พูดคุยด้วย คุณพ่อของเขา บอกว่า ลูกเนี่ยไม่ค่อยสนใจคณิตศาสตร์ ไม่ชอบคณิตศาสตร์ แล้วพ่อแม่ ก็พยายามที่จะหาข้อมูลอะไรที่จะมาช่วยให้ลูกมีความสนใจในคณิตศาสตร์มากขึ้น และตัวคุณพ่อเองเขาก็บอกนะครับว่าตัวเขาก็ไม่ได้เก่งคณิตศาสตร์อะไร ดังนั้นเขาก็เลยพยายามหาข้อมูลใน YouTube ในโซเชียลมีเดียอื่นๆ ที่มีความน่าสนใจและเหมาะกับวัยของของลูกของเขาซึ่งอยู่ในวัยประถมนะครับ แล้วเขาก็ไปพบ ข้อมูลใน YouTube ที่ผูกเป็นเรื่องราวของนักคณิตศาสตร์สำคัญสำคัญ หรือว่าการค้นพบทางคณิตศาสตร์ที่ โดดเด่นที่มีความน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยูคลิด เรื่องของพีทาโกรัส เรื่องของอาร์คิมิดิส หรือแม้กระทั่งการบันทึกเลขศูนย์ที่เก่าแก่ที่สุดที่วิหารจตุพุทธที่กวาลีออร์ในประเทศอินเดีย แล้วเขาก็เอาข้อมูลนี้ไปคุยกับลูก นั่งดูไปกับลูก เขาเองก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้วิธีการอย่างนี้จะทำให้ลูกเขาเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นหรือเปล่า แต่อย่างน้อยเขามีเวลาในการที่จะได้ติดตามข้อมูล ค้นคว้าข้อมูล อยู่ร่วมกันกับลูกเป็นการใช้เวลาครอบครัวพ่อลูกอย่างมีคุณภาพ เขาก็หวังนะครับว่า ในอนาคตลูกของเขาจะชอบคณิตศาสตร์ขึ้นมา และจนตอนหลังเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเขาชวน ลูกดูภาพยนตร์เรื่อง Hidden Figure ซึ่งเป็นเรื่องของนักคณิตศาสตร์ของผู้หญิงผิวสีที่ นาซา นะครับ แล้วมีบทบาทต่อการสร้างห้องคอมพิวเตอร์ที่ นาซา มาก หวังว่าวันหนึ่งลูกเขาก็จะหันมาชอบคณิตศาสตร์ ครับโลกที่สามออนไลน์มีประโยชน์อย่างมหาศาลครับ ถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองมีการวางแผน มีเทคนิค มีทักษะในการที่จะใช้เพื่อเป็นสื่อในการเรียนรู้ของลูก มากกว่าที่จะเป็นเครื่องมืออะไรที่ยื่นให้กับลูกเพื่อที่ลูกจะได้อยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่มารบกวนกิจวัตรประจำวัน หรือไม่มารบกวนเวลาที่พ่อกับแม่กำลังทำมาหากินอยู่ หรือ ให้โทรศัพท์มือถือหรือว่าการใช้เวลาในโลกออนไลน์เป็นรางวัลกับลูก ถ้าหากวางแผนให้ดี ข้อมูลที่อยู่ในสื่อออนไลน์ อยู่ในโทรศัพท์มือถือ อาจจะเป็นโรงเรียนเสริมหลักสูตรที่มีราคาถูกที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดของพ่อแม่ก็ได้ มีข้อมูลอีกอย่างที่น่าสนใจนะครับ เราจะน่าตกใจด้วย คือปริมาณการใช้โทรศัพท์มือถือของพ่อแม่ และปริมาณการใช้สื่อในโลกออนไลน์ของพ่อแม่ มีความสัมพันธ์กับปริมาณการใช้โทรศัพท์มือถือของลูก อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นหมายความว่าเวลาพ่อกับแม่จะใช้โทรศัพท์มือถือที่บ้าน ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เข้าไปดูเรื่องอะไรขอให้ระมัดระวังนะครับ การใช้ของคุณมีอิทธิพลต่อการใช้ของลูก และถ้าวันหนึ่ง คุณจะต้องบ่นว่าลูกของคุณติดโทรศัพท์มือถืออาจจะต้องมาสำรวจตัวเองว่าตัวเองใช้โทรศัพท์มือถือต่อหน้าลูกนานเกินไปหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะ ไม่ทันได้ตั้งข้อสังเกต หรืออาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำไป โทรศัพท์มือถือเป็นโรคติดต่อ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าหาก การนั่งพูดนั่งคุยที่บ้าน ในวงครอบครัววงหนึ่ง ทุกคนนั่งพูดนั่งคุยกันอยู่แต่มีโทรศัพท์มือถือของใครคนใดคนหนึ่งดังขึ้นมา หรือว่ามีไลน์แจ้งเตือนขึ้นมา แล้วเจ้าของโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์ขึ้น เปิดอ่านดูข้อความ ตอบข้อความ หลังจากตอบเสร็จก็จะสไลด์ไปแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่นไป Facebook YouTube Twitter TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ จนในที่สุดเป็นระยะเวลานาน เชื่อเลยครับอีกแป๊บเดียวเท่านั้นเอง คนต่อๆไปก็จะเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือ เพราะทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมืออยู่แล้ว แล้วหลังจากคนที่หนึ่ง คนที่สอง และคนที่สาม แล้วจนในที่สุดก็เกิดเป็นภาพที่ทุกคนคุ้นตาคือคนในบ้านนั่งล้อมวงอยู่ด้วยกัน แต่ต่างคนต่างก้มหน้าสื่อสารในโลกออนไลน์ในโทรศัพท์มือถือของตัวเอง ผมว่าโลกออนไลน์จะเป็นยาพิษ หรือว่าจะเป็นอาหารเสริมขึ้นอยู่กับ พ่อแม่และผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน ผู้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กนะครับว่ามีความสามารถ ในการวางเงื่อนไขกฎกติกาในการใช้โทรศัพท์มือถือที่บ้านมากน้อยแค่ไหน ได้พูดคุยกับลูกอย่างเข้าใจหรือเปล่า มีการวางระยะเวลาที่เหมาะสมเป็นระยะเวลาที่ปลอดภัยกับลูกหรือไม่ และมีการแนะนำติดตามเนื้อหาต่างๆที่ลูกได้เข้าถึง และมีทักษะในการที่จะแยกโทรศัพท์มือถือออกจากมือลูกเมื่อถึงเวลาจำเป็น โดยที่ไม่เกิดการทะเลาะกันระหว่าง ผู้ใหญ่กับเด็กอย่างที่เราเคยเห็น อีกเรื่องที่สำคัญมากนะครับคือการเรียนรู้ของเด็ก จะละเลยโลกใดโลกหนึ่งไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกออฟไลน์หรือโลกออนไลน์ พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องสามารถสร้างสมดุลในการเรียนรู้ ผ่านโลกออฟไลน์พอๆกับโลกออนไลน์ได้อย่างลงตัว มีหลายอย่างที่โลกออฟไลน์ สามารถเสนอและก็ให้เด็กๆเรียนรู้ได้โดยที่ โลกออนไลน์ไม่สามารถทำได้ และมีหลายอย่างข้อมูลที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่จะทำให้เด็กมีความรู้ พัฒนาตัวเองพัฒนาสติปัญญาอย่างที่โลกออฟไลน์เข้าไม่ถึง เพราะฉะนั้นสองโลกนี้จะต้องสมดุลและเกื้อกูลกัน ผมคิดว่าในการที่ผู้ปกครองจะยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับลูกในครั้งต่อไป คงจะต้อง ทำการบ้านให้ มากขึ้น คิดให้มากขึ้น และถ้าเกิดมีเด็กกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่บ้าน แล้วทันใดนั้นเอง ได้ยินเสียงรถของพ่อแม่วิ่งเข้ามาในบ้าน แล้วลูกวางโทรศัพท์มือถือ วิ่งไปหาพ่อกับแม่ ผมคิดว่าผู้ใหญ่คงจะทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเด็ก อยากจะใช้เวลาอยู่ที่บ้านกับใครและอย่างไร ขอบคุณครับ